สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคนเด้อ มาพบเพาะกับสองบ่าวน้อยคือเก่าพี่น้องเลย ตอนนี้เราอยู่ที่ หาดของเราเนาะพี่น้อง หาดเราบ่ทันแล้วซ้ำพี่น้องเลย มื้อนี้ก็ยังบ่ได้เฮ็ดอิหยังต่อเติมหยังเนาะ เพราะว่ามื้อนี้ ว่าสิไปตัดไม้ก็คาอยู่เฮือนเนาะพี่น้อง อันอีพ่ออีแม่บ่อยู่ บ่น้อยอยู่เฮือนผู้เดียวเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ มีแต่คนนั่นหนีจากเฮือน <laughs> มื้อนี้อยู่เฮือนผู้เดียวเดี๋ยวสิมา เฮ็ดกินเฮ็ดอยากเองนะมื้อนี้พี่น้อง อีพ่ออีแม่ไปบัดเนาะพี่น้องไปไปทำบุญอยู่บัด มื้อนี้เป็นวันเข้าพรรษา ตอนเช้าก็ ลุกใส่บาตรบ่ทันจ้ะ ภายในลุกไป มึงไปบ่อัน
อืม บ่ได้ไปแต่แรกนะ
<laughs> บ่ได้ไปแต่เลย
บ่ได้สิไปแต่แรกเลยคันสิไปก็สิให้อีแม่ปลุก
บ่ได้ไปใส่บาตรใส่พกหรอกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ก็ได้บ่ได้เฮ็ดหยังค่าอยู่เฮือน เบิ่งคนเขาเจ้ามาเอาเงินเอาหยัง เอื้อยก็ไปอุบลเนาะพี่น้อง ครอบครัวว่าไหนเอื้อยไปอุบลแล้วก็ไอ้สุกก็ ไปเด่นบ้านไอ้คำแสงไปดำนา ซอยไอ้คำแสงเนาะพี่น้อง พอดีบ่มีคนอยู่เฮือน มีแต่บ่น้อยกับ
มื้อ
หมาสามตัว
มื้อแลงเลาก็มาบ่
มื้ออื่นพู้น
อือ เลาไปไสเฮ็ดบุญอยู่ไส
เอาเป็น ไปกับสแตนไปหลายคนไปนอน
อ๋อ
พวกปะย่องนี่ ไปสวดมนต์ข้ามคืนบ่รู้ว่าจังได
อ๋อ
เฮาก็สิมาหลังไฟก่อนเนาะพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้สิมาเฮ็ดเมนูกินอยู่เทิงห้างเนาะ มาเบิ่งว่ามื้อนี้สิได้เมนูหยังมากินแหน่ เพราะว่า เฮาอยู่เรือนผู้เดียวเด้ กินข้าวอยู่เทิงนี่แหละพี่น้อง ดังไฟก่อน ลองเฮ็ดกินอยู่นี่ <laughs> เอาเมนูง่ายๆซะลองเบิ่งขี้คร้านถือของขึ้นมา
ย้านฝนตกมันสิยาก
ย้านฝนตก
ขนลง อือ
ยากเนาะ
เอาเมนู
คันฝนตกก็เอาอันนั้น
ง่ายง่าย ผ้ามากาง
แพะมากั้งจักหน่อย กั้งแต่เตานี่นะเนาะ สมมุติว่า ดังไฟก่อนพี่น้องบรรยากาศ อยู่เทิงอันนี้ หาดเฮา มื้อนี้บ่าวน้อยไปซื้อเบ็ดมาพี่น้องเอ้ยว่าสิมาเฮ็ดอันเบ็ดเพียกเนาะมื้ออื่นบ่าวน้อยว่าสิไปลงเพียก
เรือตัวนั้นเอาลงแล้วบ่เรือ
ยังเลยมื้ออื่นเทื่อก็มื้อแลง
เอาเรือลง
<laughs> หาเล็กฮะเล็กๆมาคนมาหามซอยหลายๆคนหามใส่ล้อคือสิลงง่ายอยู่ดอกคิดว่า
เออ
แบบ
มันต้องหลายๆคนบ่เอาลงแต่เว็นมื้ออื่นมื้ออื่นบ่หรือมื้อใด
เออหรือว่าเอาลงตอนนี้เนาะเบิ่งคนแน่อันนั้นก่อน
นี่นึ่งข้าวแล้วก็
ไปเอาลงเนาะ
เอาลงอื้อ
เป็นคนไทยอันเตะต่ออยู่
คันพวกบักแคนบักอามมา
เล่นแบบ อืม
แล้วก็บักนัดบักกานนี่ส่ำนี้ก็หลายคนเลยเดะ
ขวัญคักกว่า
คันเขาว่าง
จะเอาจกข้าวเย็นพี่น้องเทื่อกับตอนแรกนี่แหละพี่น้องเทื่อก็เอาลงสองแดงๆเลยเอาลงไว้เนาะเพราะว่ามื้ออื่นเขาสิไปใส่เนาะหรือว่าถ้าเอาลงตอนน้ำขึ้นมาแล้วก็บกบกเฮา
เพื่อมันสิขึ้น
อยากไว้ ฝนบ่ตกเนาะบ่ขึ้นเนาะ
อืม
มันก็ขึ้นซ้ำนี่เนาะ
มันขึ้นซะส่ำนี้แหละ
เราถือถือเราได้เทื่อละสิบปลายซะ
อืม
ยามก็ม่วนแน่เนาะ
คันดูยามดูเสียบก็ถืกใส่เบ็ดคันนำคันอยากใส่คันดูย้านแต่บ่ดู
อืมเฮ็ดคันก็ได้คือกันเสียขี้กระเดือนน่ะบ่
อืม
เฮาขี่เรือใส่บ่เป็นหยังเนาะ
ว่างหั้นเดะยังถืกคันเราเออเราใส่จากหัวสิพายว่างหั้นเดะยังถืกปลานะปลาเคิงน้อย
ใส่จาก เออเดี๋ยวตอนแรกเนาะพี่น้องเดี๋ยวบัดนั้นสิเอาเรือลงไว้ก่อนเพราะว่าเกียมไว้คันเอาลงมื้ออื่นบ่ทันบ่มีไผตื่นได้
อืม
ใส่แต่เช้าไว้เนาะตอนแรกเราพยายาม
ใส่แล้วเสียบเหยื่อแลงแลงก็ไปยาม
อืม เออ
คันใส่แต่เช้าตอนเพลก็ไปยามก็ได้ตอนแลงก็ยามอีกยามได้สามเทื่อพู้นแหละคันใส่แต่ประมาณหกเจ็ดโมงเจ็ดแปดโมงก็ใส่แล้วเพลก็ยามแลงก็ยาม
ยากกูอีกแล้วบัดนี้ใส่ยามมัน
ยามน้ำขึ้น
น้ำมันขึ้นก็ไปกู้อีกอ่ะที่มันคืออยาก ใส่สัก หลังห้าสิบหกสิบหลัง เขาอยู่นี่พี่น้องเอ้ย บรรยากาศ ช่วงแรกๆนี่สิเกือบบ่ได้แดดเด้ออยู่ในเทิงนี่กับพี่น้อง ไปอันนี้มัน อันนี้เบิดเนาะ กบมันจังนำเขานี่ก็ดิ
มันอันนี้ กัน
เอาไว้ อันนี้พี่เนาะแปะพี่เนาะ
บ่ฮ้อนแล้วบ่ล่ะ
บ่ฮ้อนเนาะ
เอาออกก่อน ไว้แป้นซะอย่ามันขวาง อืม ไคแน่บ่นะ
นึ่งข้าวแล้วเราจั่งสิเฮ็ดกินพี่น้อง สิได้เฮ็ดกินเทิงนี่แหละ ได้เมนูหยังก็ท่าเบิ่งนำกัน ไปพี่น้องเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งอีกว่าสิได้ไปไส
อ๋อ
ตอนนี้ข้าวเฮาก็สุกแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ ข้าวเย็นเด้นี่ สุกแล้วนี่กับบรรยากาศยามแลง กลางคืนนี่โอ้ยลมคักเลยพี่น้องลมเย็นได้อยู่เทิง ว่าสิไปหามเหือลงกะ ยังทันได้หามซ้ำพี่น้อง ถาพุ่นแหละ เทื่อเฮาก็บ่ได้ไปมื้ออื่นเนาะใส่เบ็ด เพราะว่าเฮาว่าสิไปใส่เบ็ดน้องอีกก่อนลองเบ็ดที่บ่น้อยซื้อมาอันก่อนเนาะพี่น้อง เดี๋ยวบ่น้อยสิ เอาแนวกินมาเฮ็ดก่อนพี่น้อง พี่น้อง เมนูที่บ่น้อยสิเฮ็ดมื้อแลงแม่น อบหอยเนาะพี่น้องเนาะ อบหอยเชอรี่พี่น้อง อันนี้ชื่อก็เขาเจ้าได้นี่ สาวพัน แข็งครับ อันนี้เราจะเอามาอบ กินอยู่เทิง หางเขาเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ สิเอา ซี้นไปปิ้งเนาะพี่น้องซี้นที่บ่าวน้อยไปซื้อ ซื้อนำไอดอนนั่นแหละ ไปปิ้งกินนำ เฮ็ดแจ่วขมๆแซ่บๆกินเนาะพี่น้อง ไป เดี๋ยวบ่าวน้อยด่างหอยก่อน มาพี่น้องตอนนี้เราล้างหอยแล้วเนาะ บ่าวน้อยก็สิมาเฮ็ด อบเนาะพี่น้อง ตอนนี้เราใส่ซิงไข่แล้วก็ใบขี้หูดเบิดเท่านั้นพี่น้องเอ้ย แล้วก็สิมาปรุงกันเลย เดี๋ยวตอนนี้เราสิอบอยู่รุมซะพี่น้อง อยากถือขึ้นไป อยู่เทิงเราสิเอาไปปิ้งซี้นซะ เนาะพี่น้องเนาะ ใส่แป้งนัวก่อนจักหน่อย อบคล้ายๆกับต้มมันแหละพี่น้องเอ้ย สูตรบ่าวน้อย ใส่เกลือใส่ขนม ใส่แป้งนัวเบิดเท่านี้ ขนมใส่เบิด เดี๋ยวเราสิอบอยู่รุมซะ ยากกันถือขึ้นพี่น้องเอ้ย บัดมันสุกแล้วเราจั่งถือไปขึ้นไปกินอยู่เทิงเลย สูตรบ่าวน้อยสิใส่ปลาแหลกนำเด้อพี่น้องเด้อ นี่ ความมัก ให้มันนัวๆเนาะพี่น้อง ใส่ปลาแดกจักหน่อยเออ มาพี่น้อง ปิ้งปิ้งซี้นเนาะพี่น้อง หน่อยถ้าไฟมันขึ้น มันก็สิโฮมเองไหม เดี๋ยวถ่าจักหน่อยพี่น้องเดี๋ยววันนั้นสิเอาผ้าหมอมาอัดใส่ ตอนนี้หอยเขาสุกแล้วพี่น้องเอ้ยไป พอแล้ว เดี๋ยวเราสิเฮ็ดแจ่วแล้วก็เอาขึ้นไปกินอยู่เทิงเนาะ พี่น้อง ตอนนี้เราสิเฮ็ดแจ่วเนาะ เผาหัวหอมกับมัน ผักเทียมเนาะ แล้วก็ จีมะพริกคักๆบาดนี่พี่น้อง เราสิเฮ็ดแจ่วเพียนำแล้วก็ เฮ็ดแจ่วหอยนำเนาะพี่น้อง พอดีบรรยากาศตอนนี้ก็ มืดเด้อเนาะ
มา
อยู่กับน้องอันสองคนสบายดี
สบายดีพี่น้อง
เอาถือ เดี๋ยวเราสิเฮ็ดเมนูกินแซ่บๆพี่น้องเอ้ยนั่งกินสองคนบรรยากาศดีๆเนาะ พ่อแม่บ่อยู่ นี่พี่น้อง <laughs> บ่เอามาดอกสาดบัดนี้สิเอาพลอยขึ้นมาปัดเนาะอันนี้แม่นเนื้อที่บ่น้อยซื้อมากับอ้ายเนาะมีแต่ส่ำนี้แหละพี่น้อง <laughs> เอาสิมาอั่นปิ้งกินเนาะปิ้งแบบสดๆใหม่ๆ
ผ้าขี้ริ้วมันก็เอามาปิ้งบ่
เออ <laughs> ปิ้งได้คือกัน
ปิ้งได้ซะบ่
แอ้สุกแล้วสุกแล้วเราสิเอาลงไปตำอยู่ลุ่มพู้นแหล้วพี่น้องว่าอยากซื้อครกขึ้นมานี่แหละหน่อยแจ่วแล้วก็ถือว่ากินได้นะพี่น้องยังแต่แจ่วเนาะอาหารเราอันนี้ก็ปิ้งน้ำกินน้ำเลย
ชีสนี่เนาะ
อืมมันจังแซ่บคันสมมุติว่าเราปิ้งเย็นมากินนั่นบ่แซ่บพี่น้องเราต้องกินคาไฟเลยมันจังแซ่บเนาะเนื้อเราจี่พริกแล้วก็ข้างปิ้งเลยให้มันเบิ่งเดี๋ยวบัดนี้สิลงไปเฮ็ดแจ่วพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้คือสิฝนบ่ตกเนาะ
อืม
บรรยากาศ
มันเห็นเนี่ยเห็น
แนมเห็นท้องฟ้าเนาะแนมแนมเห็นดาวเนาะ
ดาวมันบ่มี
บ่มีเนาะ
แม่นเด้ดาวเห็นอยู่
เด้พี่น้องพอดีเอาไฟขึ้นมาเลยจักหน่อยถ้าจีนี่สุกก่อนเดี๋ยวบัดนี้สิไปเฮ็ดแจ่วขึ้นมาไปเดี๋ยวถ้าเฮ็ดแจ่วก่อนพี่น้องพอพอโคนเราสิมาปิ้งชิ้นกันนะโอ้มันคือดุบาดนี่ <laughs> ไปนะไปให้น้องอันเบิ่งบาดนี้พี่น้องเดี๋ยวมาหน่อยสิลงไปเฮ็ดแจ่วเนาะพอตอนนี้แจ่วเพียเฮาแดดแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวมาหน่อยสิใส่ผักหอมเนาะนี่ นี่สูตรบ่าวน้อยเองเด้อพี่น้องเอ้ย ใส่เพีย ใส่ผักเทียมใส่หอมแดงที่เราเอาไปเผาเนาะ กับปลาแดกผงนัวเบิดเท่านั้นพี่น้องเอ้ย กับเพียอ่อน เข้มข้นพี่น้องแบบนี้แซ่บ ไปแล้วเลยเนาะ มาพี่น้องตอนนี้ แจ่ววันไหนเฮ็ดมาแล้วแล้วพี่น้องนี่ ตัวนี้แม่นแจ่วหอยเนาะตัวนี้แจ่วหอยเป็นแจ่วส้ม โอ้ เราสิเอาน้ำหอยได้ใส่พี่น้อง แล้วกันอืม อึบ โอเค ตัวนี้หอยเราสิถอกลงได้เลย อืม เขาบังบ่จักเนาะ นะ พี่น้อง อันนี้หอย เจียวหอยตัวนี้เจียวซีน ท่านได้ซีมจากเบิ่งซีมมันก่อน โอ้นึกว่ามันสินัว ยังขาด ขาดความนัวจังหน่อย อืม มาพี่น้องโอ้สีเนาะ ตัวนี้ก็อยาก สุกหมดแล้วนี่ อ่า ปาดหายกดฉีดบากิวเนาะ เพิ่งพี่น้องนี่ แสบแห้งอยู่ดีแล้วนี่ เดี๋ยวค้างออกอ่อนๆก่อนมันสิใหม่ ดีนะ อึบ เขาห่อนๆและบาดนี่พี่น้องเอ้ย มาเด้อ หัวหอมเหรอ เอาตัวนี้ก่อนเนาะมาพี่น้อง กินข้าวนำบ่าวน้อยเด้อมื้อนี้พ่ออีแม่บ่อยู่ มากินข้าวข้าวอยู่เทิงหาดเนาะ อืม เพื่อไอชินอยากทุกคน
สุกโพดบ่ แม่นแล้ว
ถ้าแบบมันเออมันสิยำยำง่ายกว่า
บ่เออบ่สำละ
อืม แต่ก็โอเคอยู่พี่น้อง มัน
อ่ะถือเบิ่ง
จัง ปลอดภัย มาพี่น้องกินแล้วกันเด้อบาทนี่พี่น้องเอ้ย มาอย่างนั้น
มาเด้อพี่น้อง
อืม
แต่ว่านี้มันบ่ทันสุกนี่
นะ
มันจั่งอยากสุกนี่พอดี
คือเบิ่งพี่น้องซอย
ซอย
ตัวนี้บ่
อืม
ตัวใหญ่เนาะ
อืม
เอาซีเบิ่งหั่นอัน แจ่วก็บ่อยากนัวปานใดอีก มันคือเป็นสีแนวนี้วะ
ซี้นมัน
มันบ่เป็นสีแดงเนาะ
มันข้ามคืนมาเดะ มันแช่มา
โอ้
มันบ่คือเราซื้ออยู่ปากเซเดะ เราไปซื้อตอนมาใหม่ใหม่ เราก็ปิ้งเลย
อืม กินตัวนี้ดีกว่า อืมเนาะ มันคือคือเอาจังเนาะ
อืม อืม
หือ ยังมันก็เอิ้นเดี๋ยวนี้
มาเด้อพี่น้อง เห็นอยู่บ่
โอ้ มา <laughs> อืม ยำได้อยู่อันนี้
พอดีกรอบกรอบ
บรรยากาศดีครับพี่น้องเอ้ย ฟังเสียงกบเสียงเขียดเนาะ
ถ้าบ่ได้เอาแนวจิ้มมาบ่
อือฮึ
เพิ่น
ซีมอบหอยก่อน แล้วค้างหึงเลยนั่น ลายมือ คือบ่มีขี้ดิน มาเด้อพี่น้องกินนำกัน ไหนใส่อยากกินข้าวเนาะ อืม อืม ครับอืม
แซ่บพี่น้อง
มื้อแลงเดี๋ยวบ่ได้สิยากเบ็ดใบเนาะ เฮาไปซื้อเบ็ดมามื้อนี้ เตรียมลงเช ไปใช้เอาปลาปีกไก่เนาะพี่น้อง เห็นอันพอสาวตีเพิ่นไปใช้ จนได้ขายเนาะ ปลาปีกไก่หรือว่า <coughs> หรือว่าปลาเนื้ออ่อนเนาะคันทางฝั่งไทยเอิ้น ทางผ่านบ้านบ่น้อยเอิ้นปลาปีกไก่ อืมอืม เอ๊ะ
อืม
สีค่ำๆมาเลยลมเริ่มมาเลยพี่น้อง ลมเริ่มมาเย็นๆมาแล้วบัด สวยทางนี้ อืม มื้ออื่นถ้า อีพ่ออีแม่มาแต่เช้าก็สิได้ ไปแล้วพี่น้องไปหาถ่ายคลิป ทางเมืองว่าสิได้ไปใช้เทื่อกับไปตัดไม้ มาเฮ็ดหลังคา เทื่อกะ ไปใส่เบ็ดเนาะทางเบิ่งมื้ออื่น มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง เดี๋ยววันนี้ก็สิ ขอตัวลาไปก่อนแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มาถ่ายคลิป กินข้าวเทิงหาดเฮา เทิงบ้านต้นไม้เฮา อากาศดี วิวดีเนาะพี่น้อง <laughs> เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง ฝากพ่อแม่พี่น้อง คอมเมนต์แล้วก็กดไลค์ให้หน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย รอติดตามตอนต่อไป บ๊ายบาย
บ๊ายบายพี่น้อง
อืม